สลับไปดูเรื่องของการบ้านการเมืองกันหน่อยนะครับเมื่อวานนี้ก็มีข่าวใหญ่มีความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยจัดประชุมใหญ่วิสามัญนะครับเพื่อจะเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคและก็หัวหน้าพรรคคนใหม่ได้มาเซตใหม่แล้วรวมแล้วเนี่ย23
ค่ะ
คนนะครับซึ่งอย่างที่เราท่านทราบกันว่าคุณอุ๊งอิ๊งนะครับนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่คุณอุ๊งอิ๊งก็ประกาศว่าพร้อมที่จะรักษา
ค่ะ
DNA ของพรรคเพื่อไทยแล้วก็จะนำพรรคกลับมาขึ้นสู่เป็นอันดับหนึ่งอีกครั้งหนึ่งครับ ภายหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมนะครับโดยผลการประชุมนั้นเนี่ยนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและรองคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติได้รับการเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่จากนั้นนางสาวแพทองธารก็ได้ขึ้นแสดงวิสัยทัศน์หลังจากเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคซึ่งก็มีล่ามภาษามือคอยแปลภาษาอยู่ข้างๆด้วยนะครับระบุว่าขอบคุณสมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกคนที่มอบความไว้วางใจให้มาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยขอให้คำมั่นว่าจะทำให้พรรคเพื่อไทยกลับมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งอีกครั้งพร้อมย้ำจุดยืนของพรรคเพื่อไทยที่ยังคงรักษา DNA เดิมของพรรคไว้และมั่นใจว่า 4 ปีนับจากนี้ประเทศจะพัฒนาและเดินหน้ายกระดับความเป็นอยู่ของประชาชน
ดิฉันรู้ดีค่ะว่าภารกิจนี้ เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่และสำคัญมากๆโดยเฉพาะบริบทของการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในทุกๆวัน แน่นอนค่ะดิฉันมั่นใจว่า เรามีบุคลากรที่มีความสามารถสั่งสมประสบการณ์มาตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็นไทยรักไทยจนถึงเพื่อไทยในปัจจุบัน เราจะทำพรรคเพื่อไทยให้พัฒนาขึ้นอย่างไม่หยุดยั้งเช่นกันค่ะ จากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ทำให้เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ ทีมคณะบริหารของพรรคเพื่อไทยทีมใหม่นี้จะต้องถอดบทเรียน ทบทวนการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว เพื่อทำให้ดีขึ้น เพื่อที่จะนำพรรคเพื่อไทยของเรา ให้กลับไปยืนอยู่ในใจของพี่น้องประชาชนในฐานะพรรคการเมืองอันดับหนึ่งอีกครั้งอย่างยั่งยืนค่ะ
ส่วนรายชื่อของกรรมการบริหารพรรคของพรรคเพื่อไทยนะครับก็มีหลายคนด้วยกันนะครับอย่างเช่นนายชูศักดิ์สิรินินนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นายโอชิตเกียรติก้องชูชัยนางสาวจิราพรสินธุไพรนายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจอันนี้เป็นรองหัวหน้าพรรคนะครับขณะที่นายสรวงศ์เทียนทองเป็นเลขาธิการพรรคนายดนุพรปุณการเป็นโฆษกพรรคเพื่อไทยครับ ส่วนทางด้านของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็ได้แสดงความยินดีแล้วก็ให้กำลังใจนางสาวแพทองธารนะครับที่ได้เป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ซึ่งนางสาวแพทองธารก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่เก่งแล้วก็เชื่อว่านางสาวแพทองธารจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปได้ครับ